ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมนายเอ 22ล้อพาเพลินนะครับ ตอนนี้เรามาจอดพักรถนะครับเดี๋ยวผมจะไปทักทายพี่ป๋องแกสักหน่อย ไปทักทายเฮียป๋องแกสักหน่อยนะครับ ไม่ได้เจอ กับพี่ป๋องนานเลยนะครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้เจอแกเลยนะครับแต่วันนี้มาเจอแกนี่จอด แกก็น่าจะพักรถอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะมีรถมานะครับพี่ป๋อง รถผมจอดอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวลอง ไปหาพี่ป๋องก่อน พี่ป๋องอยู่ไหม370นะ รถแกเป็นเกียร์ธรรมดานะ พี่ป๋องอยู่เปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำยา
แอบทำอะไรแนวนี้
ลุยเอ้ยสวัสดีครับผม เฮ้ย ไอ้ป๋องลงไหนเถอะเนี่ย
เอาแผนครับ
โอเคเนาะ
เอาใจพี่บุญอ่ะ ไอ้วัน
อ๋อ คือ ไม่ได้เจอแกนานนะครับพี่ป๋องช่วงนี้ แกกำลังยุ่งอยู่กับอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้กันอีกไม่นานนี้นะครับ
เดี๋ยวไปแถลงการในช่องของพี่เอเลย
เดี๋ยวเราจะได้รู้อีกไม่นานนะว่า จะเรียกพี่ป๋องมาได้แล้ว
มาได้ว่ามาได้
เราจะได้รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะพี่ป๋องช่วงนี้เห็นที่เพิ่งปล่อยไปนี่ไหมเนาะ
ครับปล่อย
ผมเห็นแจ้งเตือนนะ
แม่
ขนเครื่องจักรเนาะ
เพิ่งปล่อยไป9 โมงวันนี้
เพิ่งปล่อยไปนะครับคลิปใหม่ของพี่ป๋องนะครับ ขนรถบนไปไหนอ่ะ
เอาขึ้นไปครับ
ผมผ่านมันโชว์นี่ไปไหนมันเดี๋ยวผมจะไปดูอยู่
ครับผมครับ
คลิปใหม่แกเพิ่งปล่อยนะขนรถเครื่องบนขึ้นไป
หลังจากห่างหายกันไป2 เดือน
ครับอันนี้ไงบอกเนี่ยอ๋อเอาไว้ อันนั้นไงควบคุมไอ้
ครับ แม่ตัวยิงให้ตรงนี้มาได้ตรงนี้
โอ้
มันได้ลมครับมันได้ลมบังคับ
อ๋อ
ลม
ผมนึกว่า รีโมทไอ้แรม
ไม่ได้ครับ
แอมติ้งเนาะ
ครับ
เออเว้ย นานๆจะเจอพี่ป๋องแล้วช่วงนี้ไม่ค่อย ได้คุยกับแกว่าแกกำลังวุ่นวายอยู่กับ ธุระของแกเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ
รับรองมีการเปิดเผยแน่นอนเปิดเผยแน่นอน
เดี๋ยวเปิดเผยแน่นอนนะ
ช่องพี่เอเลย เราช่องพี่เอมา
<laughs> เดี๋ยวพี่ป๋องเราจะได้รู้ว่าพี่ป๋องเขา มีงานอีกงานหนึ่งคืออะไรนะครับเดี๋ยวไม่นานนี้ได้รู้กันแน่นอนนะครับ แม่ เดี๋ยวไอ้เข้าบ้านก่อนก็มาไปเลย
ไปเลยครับ
เดี๋ยวผมไปตัวไปนะไอ้ไปเส้นไหน
ไปเส้น
สังคองอ่ะ ผมไปได้ผมไม่ได้คุม
แต่ผมเข้ารอบสองแล้วไงรอบสองเข้ารอบสอง
ผมไปสายในเมือง
อ๋อที่สายจ้างนั่นไง
ผมแค่ค้านไปคุมค้านผมไม่ได้คุม
ถ้าผมโดนไปแล้วไง
ไอ้บอกคุมอ่ะ
โดนมาแล้วก็เลยใช้ใบสั่งให้คุ้ม
ครับเฮียป๋องของเรานะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับว่า แกมีงานเพิ่มมาอีกหนึ่งงานนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีมากเลย เดี๋ยวอีกไม่นานนี้จะเปิดเผยนะครับ ตอนนี้แกยังบอกว่ารอก่อนใจเย็นๆก่อนนะครับ เอาเลยพี่โชคดีฮะ โอ้โห ไปแล้วนะพี่ป๋อง ส่วนเราก็ เดินทางต่อนะครับ ตรงนี้ผมจะมาแวะพัก จอดนอนบ้างจอดกินข้าวบ้างนะครับตรงนี้จอดฉี่บ้างนะครับ ที่จริงถ้าตาช่างตรงนั้นน่ะมันทำเสร็จแล้วเนี่ยรถบรรทุกก็จะออกมาจอดตรงนี้ไงนึกออกไหม รถบรรทุกต้องออกจากตรงตาช่างนั้นมาตรงนี้เขาทำใหม่นะ คือแบบโคตรหรูอ่ะมีหอบังคับการด้วย เท่าที่ผมเห็นมีหอบังคับการด้วยนะครับ วันนี้ยังครึ้มๆอยู่นะครับหลังจาก วันสองวันที่แล้วที่มากับไอ้น้องชายนะ วันนี้มันโดดงานอีกแล้ว วันนี้ไอ้น้องชายตัวดียัง โดดงานอีกแล้วนะฮะ ผมมาคนเดียวนะวันนี้ เดี๋ยว ฉี่แป๊บ ลองเดินไปดูหน่อยเนาะ เป็นไง เห็นอะไรกันบ้าง นี่คือ เท่าที่ผม วิ่งรถมาเนี่ยผมว่าที่นี่น่าจะอลังการที่สุดแล้วนะฮะ เรามาแอบถ่ายเขา <laughs> นี่เห็นไหม นี่คือ ตราช่างนะครับของกรมทางนะครับโคตรหรูอ่ะ ดูดิตรงนั้นมีตราช่างแยกกับตัวอาคารด้วยเห็นป่ะตรงตัวอาคารนั้นมีหอบังคับการด้วยเห็นป่ะ แม่งโคตรเท่อะอย่างกับศูนย์บังคับการบินน่ะ ตรงนั้นเป็นหอบังคับการนะแน่ๆเลย ตรงนี้เป็นตาช่างและลานตรงนี้เขาไม่รู้มีอะไรบ้างตรงนั้น เห็นเคยถามเขาบอกว่าจะเป็นที่จอดรถด้วยไงพักรถไง ก็น่าจะโอเคอยู่อะ ถ้าทำเสร็จนี่คืออลังการที่สุดแล้วเท่าที่เคยเห็น ตาช่างของกรมทางไงนะ อลังการสุดละ ไป เดี๋ยวเดินทางดีกว่านะตอนนี้ก็สายมากแล้ว น่าจะ2 เที่ยว ไปไหนต้องมิดชิดนะเดี๋ยวนี้ ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนผม2 ชั้นเลยเนาะ ทั้งแมสนะ ทั้งแมสที่ใครนะครับแล้วก็ หมวกดำ <laughs> คุณลุงจอดพักผ่อนเหมือนกันเหรอ ทีมงาน TA นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ เดินทางก่อนแล้วคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับมาแวะคุยกับพี่ป๋องนะครับ มาแวะคุยกับเฮียป๋องนะครับหลังจากที่ว่า ไม่ได้คุยกับแกมานานมากเลยนะครับ เพราะช่วงนี้แกติดภารกิจนะฮะ แกติดภารกิจ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันอีกไม่ช้านะว่าตำแหน่งงานของแกคืออะไรนะครับ เป็นงานใหม่ซะด้วยเอาละ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โฟล <laughs> ที่จริง ผมว่ามันสวยดีนะหัวลากวิกเตอร์เนี่ย มันมีบันไดทั้ง3ขั้น แม่งสวยว่ะเนาะ อยากได้เหมือนกัน นะ <laughs> อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ